วันนี้เนี่ยฮุนเซนเนี่ย มันเข้าตาจนจริงๆเพราะอะไรหักหลังจีนไปหาอเมริกา
อืม
ตอนหลังอเมริกาก็ไม่เอาวิ่งมาหาจีนจีนก็ไม่เอา วันนี้เศรษฐกิจภายในประเทศก็กำลังจะหมดตูด นะ International Reserve นี่จะเกลี้ยงในเดือนตุลาคือเงินกองทุนสำรองระหว่างประเทศที่จะไม่มีเงินไปซื้อสินค้านำเข้ามาอย่างเช่นน้ำมันหยูกยา
อืม
นะ การท่องเที่ยวก็ไม่มีตอนนี้
อืม
ภาคบริการพังหมดประชาชนที่ฮุนเซนเรียกกลับไปหลายแสนคนก็ไม่มีงานทำตอนนี้ก็หนีกลับมาเมืองไทยต้องเยอะแล้วเพราะฉะนั้น
อืม
วันนี้ฮุนเซนก็เหมือนหมาจนตรอก จะทำยังไงก็มาตลบมาตลบตะแลงกับไอ้คณะเจรจาในโต๊ะเนี่ย
อืม
นะว่าเอายอมหมดทุกอย่างแต่มันไม่ยอมหรอกคุณ เพราะว่าที่ข่าวกองที่ทหารเขาคัดค้านเนี่ยเพราะเขาเช็คมาแล้วว่ามันมีการเพิ่มเติมกำลังสามจุดใหญ่ๆ
ครับ
นะครับไม่ใช่มาเฉพาะคนนะ
อืม
อาวุธหนักด้วย
อืม
แล้วเรายังไม่รู้ด้วยว่าโดรนเนี่ย มันเตรียมไว้ตรงไหน
อืม
ไอ พี เอส แอล ศูนย์สาม มันก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่
ครับ
มันจะใช้ตรงไหนเท่านั้นเนี่ยแต่เราเนี่ยกำลังไปหลงคารมฮุนเซนซึ่งเอาง่ายๆถ้าบนโต๊ะเจรจาเนี่ยเราพวกไก่อ่อนน่ะ
อืม อืม
ไอฮุนเซนมันเป็นจิ้งจอกเฒ่าคุณเข้าใจไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปทำเป็นยินดีเหมือนกับโจรน่ะมันมันพูดหวานคุณแต่ว่ามันเตรียม คนไว้ข้างนอกเพื่อจะรอคุณออกไปมันยิงคุณทิ้งหมดอ่ะ
อืม